สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเดิน
น่ารักสุดเลย
เลาะ เลาะลิเมริก เมืองเมืองลิเมริก ประเทศไอร์แลนด์ เดินเล่น เดินเลาะเล่น ดู ชมวิววันนี้มัน บรรยากาศดี แดดออก ก็จะเป็นลักษณะนี้ ผู้คนที่นี่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่เขาก็ยังใช้ชีวิตประจำวันแบบปกติ ไม่กลัวโคโรนาไม่กลัว
โอ้แม่มันเป็นประเทศที่ปลอดภัยนี่
ไอ้นั่น
มันจะกลัวทำไม
ถามว่าปลอดภัยไหมมันก็ได้ไม่ปลอดภัยนะ ช่วงนี้ก็30กว่าคนละ
เหรอ
ที่ติดอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์
อ๋อแม่เข้าไปร้านเอซอนได้ไหมอะ
อ่า
ตัวอีไง
อืมโอเค เข้าไปทำอะไร
เข้าไปดูหนังสืออนิเมะมันแบบมีอะไรบอกมาหน่อยบ้าง อยากรู้
ชื่อว่าร้านอะไร
E อะไรไม่รู้ A ซอน EASON นะ
ไหน ร้านไหน
เนี่ย หรือพาเดินจะใกล้ถึงแล้ว
อันนี้เพนนี เพนนีแหล่งช้อปปิ้ง เขาเรียกอะไรอะ
เสื้อผ้า
ของเสื้อผ้าของราคาถูก ถ้าเปรียบเทียบเมืองไทยก็จะเป็นตลาดโบ๊เบ๊ ประตูน้ำ โอ้ยเข้ามาดูอะไรเนาะนี่อ่ะ ไม่มีคนเลยโอบ มันมีแต่ไอ้นี่นะลูก มันไม่มีหนังสือนะ มีแต่การ์ดนะ
เปล่ามันต้องลงไปข้างล่าง มันมีชั้นอยู่
อ๋อ มันจะทะลุฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่
โอเคเอาไป
มันมีสองด้าน
โอเค เข้าร้านหนังสือ
มันซับซ้อนหน่อยนะ
ทีนี้ก็ พา ลูกชาย มาร้านหนังสือ ร้านหนังสือประเทศไอร์แลนด์
หรือชอบร้านนี้กับ
อืม
อนิเมะก็ช่วยอยู่ไกลหน่อย
อืม
มันเป็นที่รักตาของ
อืม
ไม่สังเกตดีๆนี่ไม่เห็นเลยอะ นี่ไง
อืม
หนังสืออนิเมะต่างๆแล้ว comic อื่นๆด้วย นี่
มีอะไรมั่งอนิเมะ
มันมี comic ด้วยนี่ comic ของประเทศเนี้ย
อืม
เดี๋ยวก่อนดูให้ทั่วก่อนตอนมากับพี่ไม่ค่อยดูได้ทั่วเลยอะ
โอเค
เดี๋ยวเร่งให้รีบกลับอยู่นั่นแหละ
อืม
อันนี้อะไรอะ หนังสือโคตรเยอะนี่สวัสดิ์ชัดเลย อันนี้เด้อะไรอะ
This actually, I've heard really good things about recently. I remember when it came out and I was like, that sounds interesting.
แม่สมุดเล็กๆก็มีเนี่ยสมุด
อืม
น่ารักกุ๊กกิ๊ก อันนี้สมุดอะไรอะ ตัวหนังสือนี่
There was a book that I was looking at recently. It was either on the Library or added to my list, and it was like The Power of something else. It was like
หนูชอบอ่านหนังสือ comic มากเลยมันมีภาพ มันไม่ต้องคิดไปไกล
Women suddenly, I think, have the power to like defeat a bunch of people or something like that. Fun. And American into it.
Yeah, women have discovered they have power, and when they click their fingers they can
แม่ light novel ยังมีอ่ะ
อืม
เพิ่งเห็น
มันคืออะไร
light novel
light novel
มันเป็นหนังสือแบบพวกผู้หญิงแบบ love รัก love มันแบบเรียกว่า light novel
It's called Godsday. Looks interesting. I mean, I've heard of Jay Kristoff. He's quite
โอ้ หมึกใหญ่มาก
คืออะไร
มันเป็นแค่รวมเล่มอะ
อืม
กับ
หนังสืออะไรอนิเมะเหรอ
ใช่ อุ้ยอ่านง่ายอยู่นะเนี่ยสบายตา ภาพมันดูแบบสบายตาดีอะมันง่ายมาก
Like, just
ช่วงรีวิวหนังสือ
รีวิวไป
แบบถอดออกก่อน
อืมก็ว่างั้นแหละ
นี่โตเกียวกูหนูยังไม่เคยอ่านหนูยังไม่เคยดูอนิเมะด้วยซ้ำไปเรื่องเนี้ย นี่ แนวมันจะออกดำๆ dark ๆหน่อยมันเป็นเรื่องแบบเลือดสาด
อืม
เรื่องแบบ18บวก rate อะ ซึ่งหนูไม่แคร์อยู่แล้วหนูชอบเรื่องนี้ว่า อยากอ่านอยู่เหมือนกัน
See, even so, his
อยากอ่าน
hairy.
ตุ๊กตา
Even new books should come out in
He's surprisingly
vintage.
12 ยูโร 60
pulpy for how like
ก็รู้สึกเหมือนเดิมราคา
I expect him to be
เท่าไหร่นะ
more mature for how famous he is, but he's
12 ยูโร 60
Yeah.
very much not.
อือฮึ
But the thing is, that's
มันมีหลายเล่มเลย
like
อืม
เล่มหนึ่งเล่มสามเล่ม
everyone who's that popular is pulpy and accessible.
สี่เล่มห้าขาดไปอย่างเดียวคือเล่มหก
Like, you know all these like
อันนี้ โยงไปภาคสองเลยแฮะ
chart books that you're like
วันนี้ดูเฉยๆใช่ไหม
อืมก็อยากได้เหมือนกันแต่ดูก่อนว่ามันมีหนังสืออะไรที่มันอยากได้บ้าง
Not like these
วันนี้เงินหนูไม่ได้เอามาไม่ใช่เหรอ
like
เออจริงด้วยว่ะ
Like those book
Yeah, they're very like
อืม
club chart books.
นี่
chick litty and sorta, yeah,
Super pulpy. I mean, they might be like more
that's true.
มีเซียน
interesting
Even things like
something to think about. Like Room.
Yeah.
That's obviously got something to think about something to it, but it's really quick and easy
ไม่เคยรู้เรื่องอันนี้เลย เพิ่งเนี่ยเพิ่งอันนี้ครั้งแรก
เรื่องอะไร
Which I guess that's why things get
เรื่องอะไรอันนี้
โตเกียวกูล
popular because people don't really
Exactly, yeah.
ชื่อประเทศไทยผีปอบ
want to like
Yeah.
slog at something.
โตเกียว
Obviously those books are famous in themselves anyway, but like
บอกว่ามันเป็นเรื่องระดับตำนานมาก
And
อันนี้มา ฮีโร่กัน
the one I'm reading now, Yeah. My Relaxation is like that. It's super easy to read,
อันนี้ก็สังเกตเดี๋ยวขอสังเกตพวกนี้กัน
You know? And it's like
Attack on Titan มันเยอะมากเลยขาดไปแค่เล่มเดียวเล่มที่หนึ่งกับเล่มที่สอง
อืม
มันชอบขาดไปตลอดเลยแฮะ
Yeah.
อีอะไรอะ อันนี้น่าหนูคิดว่ามันน่าจะไม่มีอนิเมะนะมันมีเป็นมังงะ only เลย
อือหือ
ถ้ามีมันก็บอกด้วยน่าสนุกนี่
It could be alright, but
อะไรเกี่ยวกับ อ๋อเกี่ยวกับซอมบี้ ผีมาเต็ม
We
อันนี้สุภาพไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้ขอดูยาวๆใช่
อันนี้เป็นนวนิยาย
Yeah, it's based on it's really good. I really wanna read it too.
อันนี้ก็ไม่ยังไม่เคยมีอนิเมะเหมือนกัน คอนเซ็ปต์นะคะ
That is
อากิระ
Popular moment. <laughs> Very good.
มันเป็นมังงะที่มันยังไม่มีอนิเมะนะ
อือหือ
พวกอนิเมะทั่วไปมันจะสร้างมาจากมังงะนี่แหละหนังสือพวกเนี้ย
อือหือ
อุ้ยมีเรื่องนี้ด้วย
Version, but I did find the free version of the paperback online.
นี่เล่มอะไร เล่มแรกด้วย อุ้ยหนูขอดูเรื่องอื่นๆบ้าง ที่นอกเหนือจากอนิเมะ อันนี้เป็นหนังสือที่อะไรการ์ตูน อันนี้นิยายเหมือนกันแฮะ โอ้มาเป็นมังงะเลย นี่มาจากญี่ปุ่นหรืออะไรกันแน่เนี่ยทำไมมาดูญี่ปุ่นมากเลยอะ
ซูเปอร์แมนไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ลายเส้นแม่ดู มันมังงะแล้วอะ
คือลายเส้นมันเป็นยังไง
ลายเส้นมันคือแบบญี่ปุ่นเลยอะ
อืมเหรอ
มังงะเลยตาตัวละครเนี่ยมันญี่ปุ่นมากอะ
อือหือ
โจ๊กเกอร์ยังดูแบบยังไม่น่ากลัวเท่าแบบของฝรั่งอะ วันนี้ดูยาวๆเลย มีความสุขได้ดูเรื่องพวกนี้ นี่คือของอังกฤษแม่ มันจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่อย่างเงี้ย
อืม
นี่น้องก็ นี่นิยาย Game of Thrones มันมาเป็น
คืออะไร
มันมีภาคจริงๆด้วยมันเป็นหนังอะ อันนี้มาเป็นหนังสือ
นะ
เป็นนิยายเรื่อง Game of Thrones นี่ แต่ว่ามันรวมคอลเลกชันคือ
แม่ว่าแม่เคยดูอยู่นะหนังเรื่องนี้
เหรอ
อืม
นี่ Game of
มันมีหลายภาคใช่ไหม
ใช่หลายภาค นี่แหละ อ๋อเรื่องนี้หนูเคยดูเขารีวิวอยู่ อ่านยากเหมือนกันลายเส้นมันดูแบบ นั่นมากอะ มันดูรกๆอะหนูไม่ค่อยชอบ
อืม
หนูชอบอะไรที่มันสบายตา
อืม
นี้ หนูนึกว่าหนังสือนิยายนะพอเปิดไปอีกทีหนังสือการ์ตูนนี่หว่า
อืม
แต่เขาวาดให้เหมือนคนจริงมาก เฮ้ย หนังสือเกมด้วยอะไรวะ มี Fallout นี่หว่าเดี๋ยวเราเปิดดูดิ โอ้ มาเป็นปึกเล่มใหญ่เลย แค่เกมข้อมูลโคตรเยอะ โคตรใหญ่หนักมาก ใส่ยังไงวะ เอ้ย แม่งปึกใหญ่ใส่ยาก อะไรอะ ข้างในมันจะเป็นอะไรหนังสือการ์ตูนเหมือนเดิม ลายเส้นนี้อังกฤษมาก อันนี้อะไรอะ มันคืออะไร อ๋อหนังสือการ์ตูนเหมือนกัน ดูเหมือนหนังสือนิยายแต่เปิดเป็นหนังสือการ์ตูนหมดเลย
อืม
ฝั่งนี้แหละมันคือหนังสือการ์ตูนหมดหนังสือนิยายนี้นิดเดียว แม่รู้จักเวนอมไหมเนี่ยดูยังหนังเนี้ย
ไม่
หนูดูแล้วหนังเนี้ย
อืม
โอ้มาเป็นหนังสือนิยายเลย หนูคงไม่อ่านหรอกเพราะหนูไปดูหนังมันมาแล้ว
อืม
นิยายแอนิเมะชัดๆแม่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวที่เย็นยัดได้ Sound Effect มันเป็นภาษาญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่น
ใช่แล้วก็อังกฤษไม่ใช่เหรอ
แม่ลายเส้นอย่างนี้มันญี่ปุ่นชัดๆเนี่ย
อือฮึ
หนูเคยดูโจโจ้มาหนูรู้ว่า
อืม
sound effect อย่างญี่ปุ่นหมด
อืม
หรือดูเล่มที่ทุกคนรู้จักดีกว่า ไม่รู้คนที่ดูอยู่นี่จะรู้จักหรือเปล่า Death Note
คืออะไร
มันสมุดมรณะชื่อ
อืม
ไม่รู้อะหนูแต่งชื่อเองเพราะมันเรื่องมันเป็นอย่างนั้นจริง
อืม
อันนี้เล่มที่เท่าไหร่วะ หนูอ่านภาษาเลขอย่างนี้ไม่ออก คือแบบมันรวมแพ็คเล่มไปหมดเลย
อือฮึ
แล้วเอามาปริ้นให้มันแบบมันอยู่รวมกันเดียวกันเลย อันนี้ มีอันนี้ภาษาอังกฤษ แม่อันนี้ก็รวมเล่มเหมือนกัน
เรื่องอะไร
One Piece
อือฮึ
มันก็มีฉายอยู่ในทีวีนะ
อือฮึ
เป็นการ์ตูนที่แบบเด็กๆนี้ก็รู้จักอะ
อืม
สมัยนี้ยังมีคนรู้จักไหม เล่มที่เท่าไหร่วะ นี่ไงแม่มันรวม4 ถึง 5 ถึง 6
อืม
แต่กูเกียวกูน่ะน่าอ่านสุดละ
อือฮึ คืออะไร
ก็นี่ไงผีปอบโตเกียวไงที่หนูพูด
อืม
เนี่ยแม่เนี่ย ความรักคือคู่ มันอ่านง่ายด้วยนะ ทุกคำในนี้หนูจะรู้จักหมดเลย
อ่านรู้แล้วใช่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยรู้ หนูไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปไม่เคยดู spoil ไม่เคยดูอะไรทั้งนั้น
เอาหนูรู้ได้ยังไง
ก็เห็นเล่ามาคร่าวๆนิดๆแค่เล่าว่ามันสนุกอย่างนู้นสนุกอย่างนี้เฉยๆแต่ไม่ได้ spoil
เหรอ
หนูฟังแค่รู้เรื่องคร่าวๆเท่านั้นแหละ อืม ดิบกว่าอนิเมะอนิเมะไม่ดิบอย่างเงี้ย อยากได้จังแฮะอยากอ่าน ไม่เคยอ่านเรื่องโหดๆมาก่อน
เท่าไหร่
12 ยูโร ถ้าเทียบกับเล่มอื่น อันนี้98 ยูโร เพราะมันเล่มเล็ก อันนี้เล่มใหญ่อยู่
เอาไว้ไปเอาเงินมาก่อน
เออ
เงินอยู่กับพี่ไอ
ก็จริงพี่จะให้หรือเปล่าเหอะ
เอาก็เงินหนูเนี่ย
เหรอ
อืมเหลือกี่บาท
ไม่รู้
เหลือกี่ยูโร
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูไม่ได้นับ
ระหว่างที่ลูกเลือกหนังสือดูหนังสือนี่แม่ง่วงนอนแล้ว
เหรอถ้างั้นไปก็ได้
จะดูอีกไหม
เออ ไม่แล้ว จองโตเกียวกูลไว้ก่อน
อือฮึ ไปไป โอเค bye bye
บาย